ในขณะเดียวกันประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกกตที่ต้องจับตาหลังจากนี้ถ้ายังจำกันได้กับคุณผู้ชมมีทนายหนึ่งท่านก็คือทนายยงยุทธเสาแก้วสถิตนะคะไปยื่นฟ้องค่ะยื่นฟ้องกกตกับพวกเจ็ดคนในข้อกล่าวหากลั่นแกล้งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะในข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดถ้ายังจำกันได้ก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวจากศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางปรากฏว่าล่าสุดนี้รับคำฟ้องเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการนัดฟังคำสั่งแปดสิงหาคมนี้นะคะโดยได้มีการกล่าวหากกตนั่นก็คือคุณอิทธิพรบุญประคองในฐานะที่เป็นประธานกกตกับพวกเจ็ดคนก็คือกกตอีกห้าคนพร้อมด้วยคุณแสวงบุญมีในฐานะเลขาธิการกกตนะคะซึ่งหลักๆเนี่ยนะคะเนื้อหาใจความที่มีการยื่นฟ้องก็คือระบุเลยว่ากกตทั้งเจ็ดเจตนาร่วมกันออกประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งทั่วประเทศแตกต่างออกไปจากการเลือกตั้งที่ผ่านมามีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งนะคะเกินกว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ระบุถึงกรณีหุ้นไอทีวีที่กกตมีหน้าที่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะที่เป็นแคนดิเดตแต่กกตไม่ได้ทำตามอำนาจหน้าที่ปล่อยล่วงเลยมาจนถึงวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมามีคนไปร้องประเด็นเรื่องของการถือหุ้นสื่อนะคะแต่ว่าทางด้านของคุณพิธาไม่เคยถูกดำเนินการสืบสวนไต่สวนและวินิจฉัยแล้วก็มีการส่งเรื่องอย่างเร่งด่วนไปให้ศาลพิจารณาในขณะเดียวกันก็ระบุด้วยนะคะว่ากกตมีลักษณะร่วมกันกลั่นแกล้งคุณพิธาด้วยการประชุมวินิจฉัยลงมติมีความเห็นร่วมกันส่งเรื่องที่คุณพิธาถูกร้องเรียนประเด็นถือหุ้นไอทีวีต่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างเร่งรีบเพื่อให้วินิจฉัยว่าคุณพิธาไม่มีคุณสมบัติหรือขาดคุณสมบัติในการเลือกตั้งสส ซึ่งระบุเลยว่ากกตไม่ได้ดำเนินการสืบสวนไต่สวนให้ละเอียดรอบคอบตามขั้นตอนจึงมองว่าเป็นการละเลยการปฏิบัติหน้าที่และอย่างที่บอกคุณผู้ชมจับตาหลังจากนี้ศาลอาญาทุจริตมีคำสั่งให้รับคดีเอาไว้เพื่อตรวจฟ้องนัดฟังคำสั่งในวันที่แปดสิงหาคมตอน เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะในขณะเดียวกันอีกหนึ่งประเด็นเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของทนายอีกหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชม
ครับ
นั่นก็คือทนายอั๋นหรือว่าทนายภัทรพงศ์สุภอักษรเมื่อวานนี้ทนายอั๋นเดินทางไปที่นี่เลยค่ะสำนักงานปปชนะคะแล้วเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นภาพก็คือมีคุณปกครองสุวรรณดาราผอ.กลุ่มสืบสวนและปฏิบัติการการข่าวหนึ่งสำนักงานปปชมารับมอบหนังสือไปยื่นหนังสือต่อปปชค่ะเอาผิดกกตเช่นเดียวกันเข้าข่ายละเว้นมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่ในกรณีการถือหุ้นสื่อนั่นแหละซึ่งเมื่อวานนี้ตัวทนายอั๋นเองนะคะบอกเลยว่าอยากจะให้ปปชพิจารณาว่าการกระทำของกกตใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ประเด็นเรื่องของการถือหุ้นสื่อของคุณพิธาแล้วก็ระบุว่าอยากให้ปปชใช้อำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสามสิบสี่วงเล็บหนึ่งให้เลือกทำการไต่สวนแล้วก็มีมติฟันกกต หากเห็นว่าการใช้อำนาจและการปฏิบัติหน้าที่เป็นการละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอาจจะผิดตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าอยากให้ดำเนินการถึงที่สุดเลยเพื่อไม่ให้องค์กรอิสระทั้งหลายยึดเป็นเยี่ยงอย่างต่อไปนี่เป็นประเด็นความเคลื่อนไหวของทนายอั๋นเมื่อวานนี้ทีนี้ประเด็นของทนายอั๋นอีกหนึ่งประเด็นที่เมื่อวานนี้นักข่าวเจอก็ต้องถามกันหน่อยเพราะว่าถูกดำเนินคดีจากสวใช่ไหมคะ
ครับ ครับ สวเสรี
ที่ ใช่ที่มีความเคลื่อนไหวไปเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะกรณีนี้เนี่ยทางด้านของทนายอั๋นก็ยังคงยืนยันกับผู้สื่อข่าวนะบอกว่าไม่ได้กังวลกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังคงนอนหลับฝันดีทานข้าวอร่อยแต่สิ่งที่กังวลก็คือว่าจะรีบกลับไปที่บ้านอย่างเร็วอย่างไรจะได้ไปเอารายละเอียดคำฟ้องบทสัมภาษณ์ต่างๆแล้วบอกว่าจะฟ้องสวกลับให้เร็วที่สุดด้วยค่ะ
ฟ้องผมมาไม่ทำให้ผม ตกใจแม้แต่น้อยเลยเป็นหน้าที่ที่ผมเลือกแล้วนะครับผมเองต้องบอกว่านอกจากการออกมาต่อสู้ของผม ในบทบาทที่ผมกล้าที่จะเปิดหน้าแรกกับทุกๆคนที่เห็นว่าขวางขัดหรือขัดขวางผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองของประชาชนผมยังคงมาโดยต้นทุนของตัวเองหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นการแบกรับความเสี่ยงในทุกด้านผมอาจโชคดีกว่าคนอื่นที่ผมไม่มีครอบครัว นะครับไม่ว่าจะใครที่จะทำให้ผลประโยชน์ของประเทศชาติมันไป กระทบกับผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองของประชาชนเนี่ยผมพร้อมที่จะจะต่อสู้นะครับ
มีการประสานอะไรพูดคุยกับทนายเดชาไหมครับ
ยังครับยังยังครับก็ก็คงมีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสก็คงได้พูด
คือทนายอั๋นพูดชัดเลยนะว่าทุกวันนี้เดินหน้ามาชนกับผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยเป็นหน้าที่ที่เลือกแล้วไม่ว่าใครทำให้เสียผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองและผลประโยชน์ของประชาชนทนายอั๋นบอกว่าพร้อมที่จะต่อสู้และเมื่อวานนี้บอกด้วยว่ามีโอกาสน่าจะได้พูดคุยกับทนายเดชาทนายอีกหนึ่งคนที่ถูกฟ้องเหมือนกันเนี่ยนะคะ